มาต่อกันที่อีกหนึ่งผู้แข่งขันที่ลุ้นซะหัวใจจะวาย แต่เพราะสไตล์และก็พลังเสียงที่ลงตัว จึงทำให้โค้ชก็พยายามยุให้โค้ชคิมของเรา กดเอาน้องเข้าไปอยู่ในทีมให้ได้
As long as you love me, yeah, whoa, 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 oh, baby. We are the pleasure. So many people in the world that fit in.
เห็นว่าลวดลายบนเวทีทั้งเพลงที่เลือกอะไรสาวๆกรี๊ดเยอะมากนะฮะ
เป็นหน้าม้านั่นเอง
ไอ้ไม่ใช่ ดีดีร้องดีมาก เป็นไงตื่นเต้นไหมฮะก่อนขึ้นเวที
ก็ก่อนขึ้นเวทีก็ตื่นเต้นครับ แต่ว่าก็เปลี่ยนมันความตื่นเต้นนะให้มันเป็นความกล้าของเราครับมันเป็นสิ่งที่เรารักอยู่แล้ว อยากทำอยู่แล้วครับ ก็เลยผ่านความตื่นเต้น ไปเป็นความสามารถที่เรามีนั่นเอง
Yes, we could be both. As long as you love me, I be your platinum, I be your silver, and I be your gold. Oh, as long as you love, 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 love me.
โอ้โหวินาทีสุดท้ายเลยกว่าพี่คิมจะกดระหว่างนั้นรู้สึกไงพอใกล้จะจบเพลง
มันเป็นบรรยากาศที่แบบนี่แหละครับที่ใฝ่ฝันอยู่แล้วอะครับมันเป็นแบบพอเรายืนอยู่บนเวทีแล้วแบบมีคนรายล้อมเราแล้วแบบกว่าจะกดอะผมไม่ได้คิดเรื่องกดแล้วด้วยซ้ำ
อ๋อเหรอ
เราใส่ไปแบบว่าเออเราได้ซ้ำในสิ่งที่เรารักแล้วนะอะไรเงี้ยแล้วมันก็ผลมันก็ตอบรับเราในทางที่ดีครับ
ก่อนที่เราจะมาแข่งวันนี้เนี่ยมีคิดไว้ในใจไหมอยากอยู่กับโค้ชคนไหนที่สุดมีบ้างไหม
ก็มีเป็นโค้ชเจนนิเฟอร์คิมนี่แหละครับ
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โห
เพราะว่าสไตล์การร้องของพี่เขาไงครับเราอยากได้เรียนรู้อยากเรียน skill แบบเขาได้อะไรเงี้ย
โอ้โห
I be your gold. As long as you love me, yeah, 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 yeah.
ชอบพลังลมช่วงลมหายใจที่สามารถดันท่อนรัวๆนั้นโดยไม่มีตกกัน
ผมรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ร้องยากนะ
ยาก
ที่เขาร้องรัวกันเมื่อกี้เนี่ยซึ่งทำออกมาได้ดีด้วย มีควบคุมลมได้นิ่ง
คมชัด
แล้วก็คำรัวๆเยอะก็ออกมาชัดเจน
ผมรู้สึกว่าเทคนิคเยอะแล้วแต่ยังมีอารมณ์อยู่ ยังมีความรู้สึกมีสื่อความหมายด้วยนะครับ ซึ่งหาได้ยากมากนะครับ
เดี๋ยวอะ
คิดอยู่ครั้งนี้ว่าเหมาะกับเจ๊เหมาะกับเจ๊
มีเทคนิคเยอะแยะอยู่ในตัว แต่เทคนิคเหล่านี้ความเก่งเหล่านี้ยังต้องขัดเกลาอยู่อีกเยอะนะคะ ซึ่งพี่ยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยที่จะรับหน้าที่นั้นนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ
ยินดีด้วยครับ
ครับ
V Reporter Presented by TrueMove H 4G 3G และ Wi-Fi ช่วงที่ 3 สนับสนุนโดย All New Corolla Altis S Sport ผลิตภัณฑ์อาหาร CP
สำหรับหนุ่มคนนี้ถือว่าเป็นหนุ่มน้อยที่ฝันอยากจะเป็นเหมือนศิลปินที่เขาหลงไหล ชนิดแบบว่าขอให้เหมือนที่สุดเลยยิ่งดี แต่จะมีใครกันบ้างที่จะเป็นไอดอลของเฟรชชี่ต้องไปดูกันครับ
เราชอบร้องเพลงตั้งแต่เด็กเลยนะตั้งแต่แบบพี่มอสปฏิภาณนะเมื่อก่อนแล้วก็พี่เจมส์เรืองศักดิ์อะไรเงี้ยเราจะได้ยินมาอยู่เรื่อยๆแล้วแบบว่ามาจริงจังกับเพลงก็ตอนที่ว่าขึ้นม.1 ก็มีไอดอลคนใหม่อีก นั่นก็คือพี่แบงค์วงแคสครับตอนนั้นก็ตัด skinhead แบบว่าถ้ามีคอนเสิร์ตแคสเฟิร์สแคสอะไรเงี้ยแบบเราจะซื้อมาดูแล้วว่าจะเห็นการท่าทางของเขาอะไรเงี้ยแล้วก็ปรับมาใช้กับตัวเราอะไรเงี้ยพอโตขึ้นมามาจริงจังกับการแต่งเพลงก็มีไอดอลครับ ก็คือพี่แดนวรเวชไปออกรายการหนึ่งฮะแล้วก็มีการแต่งเพลงเกิดขึ้นแบบว่า วัดความสามารถของพี่แดนเงี้ยก็ชี้นู่นชี้นี่เป็นคำมาเพื่อให้แต่งเพลงได้อะไรเงี้ย แล้วผมก็ทำทฤษฎีเดียวกันเพื่อนก็ชี้เลยเอาต้นไม้นู่นนี่นั่นกระจกกระเจิกอะไรเงี้ยชี้ไปหมดเลยแล้วผมก็เอามาแต่ง แล้วมันก็แต่งได้ครับที่บอกพี่ว่า เอาความสามารถของแต่ละคนมาเงี้ยแบบพี่แบงค์ก็เท่แบบพี่แบงค์นะเราต้องเท่แบบพี่แบงค์เสียงดีแบบพี่ออฟปองศักดิ์แล้วมีเสน่ห์แบบพี่แดนวรเวชอะไรเงี้ยต้องรวมมาให้ได้ครับให้มันเป็นคนคนเดียวเป็นเฟรชชี่เดอะ วอยซ์คนนี้ฮะดี
เรื่องราวแบบ Exclusive ของผู้แข่งขันที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ เรามีมาให้ดูกันอีกเยอะเลยนะครับ อย่าลืมกลับมาติดตามกันได้ใน V Reporter Presented by TrueMove H 4G 3G และ Wi-Fi ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 1 ทุ่มถึงทุ่ม 15 กับความคมชัดระดับ HD ทาง TrueVision ช่อง 346 Popular Zone ช่อง 117 และแบบปกติทาง TrueMusic TrueVisions ช่อง 357 ห้ามพลาดเลยนะครับ